ครับก็กราบสวัสดีสมาชิกมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อารมณ์ดีนะครับพอดีมีพี่สาวใจดีนะครับนะสั่งซื้อน้ำยาอีกแล้วนะครับ ก็พิเศษเลยนะครับนะ
เลขแล้วนะคะ
ผมก็จะพิเศษให้สมาชิกนะครับนะ ที่
ส่งไปแล้วครับ
โวยคันโดนอะไรไม่สงสัยจะโดนน้ำยานะครับถูกผิวไม่ได้นะครับ สำหรับสมาชิกของเรานะครับนะผมพิเศษให้นะครับนะก็คือ ผม แตกหอยจักรพรรดินะครับ ที่ผมตั้งชื่อขึ้นมาเองนะครับ เป็นหอยดูดซับนะฮะอธิบายหอยชนิดนี้นะ นะครับ ผม ปัจจุบันเนี้ยผมจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่300 บาทนะครับ
สีเขียวหนึ่งที
แต่ด้วยสมาชิกนะครับ ผมก็จะแจกให้ฟรีนะครับ เป็นหอยจักรพรรดิหอยดูดซับนะครับ คือถ้ามีแล้วก็จะโชคดีคือค้าการคนที่ค้าขายนะครับค้าขายเนี่ยเขาจะดึงดูดซับนะครับ
ครับส่งถึงบ้านเลย
ก็ ลองไปดูนะครับ ผมก็สะสมมา หอยชนิดนี้มีความแปลกนะครับ แปลกตรงที่ว่า
อ่า
เป็นหอยที่เกิดตามชายฝั่งทะเลนะครับ แต่มันจะมีสีดำสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ
โอเค
หอยชนิดนี้จะมีลายไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับถูกต้อง
<laughs> นะครับ ถึงจะอยู่ในกองเดียวกันออกมาตรวจนะครับก็ไม่มีลายเหมือนกันนะครับ
อำเภอ แม่
จะลายคล้ายๆกันนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ผู้ส่ง
แล้วสีแดงเนี่ยจะสีแดงหายากมาก ตักมานะครับหนึ่งกระบุงกีนะครับหนึ่งกระบุงกีน่าจะได้ประมาณสัก10 เม็ดนะครับ เพราะว่ามันหาได้น้อยมากนะครับ คือผมสังเกตจากธรรมชาติเอาว่าอะไรที่มันหายากนะครับ
กดแล้วครับกดแล้ว
มันก็จะมีคุณค่ามีราคาไอ้ส่วนที่มีน้อยๆนะครับ มันก็คือเหมือนเหล่าบริวารนะครับนะครับ ก็เหมือนราชินีกษัตริย์นะครับ ก็จะมีเครื่องราชเครื่องแต่งตัวที่แปลกกว่าเขานะครับ
อันหนึ่งทีเดียวเลยนะ
อย่างพระโพธิสัตว์เกิดมาอย่างในรูปแบบของกลุ่มของ
สาม
เป็นหมู่สัตว์นะครับ ก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นนะครับ การสังเกตที่เราดูลักษณะที่โดดเด่นเขาเรียกจ่าฝูงผู้นำฝูงนะครับนะจะมีความแข็งแรง มีของกายสิทธิ์ มีกำลังมีวังชาเยอะแยะนะครับ
อำเภอกอตะ
นี่คือการสังเกตทฤษฎีของผมนะครับ
ตำบล ทุ่งนาเหลา
ผมก็สังเกตว่าสมัยก่อนนะครับคือการใช้หอยมาเป็นแทนเงินเงินพดเงินด้วงนะครับ
ทุ่งนาเรา
คือการ
โอเค
หาจากธรรมชาติแทนคุณค่าของเงิน
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วปัจจุบันก็พดด้วงนี่ก็หาได้ยากแล้วก็กลายเป็นของ
ดู
ศักดิ์สิทธิ์ไป โดยที่พระครูท่านหนึ่งนะได้เอาพวกหอยพวกด้วงมัน มาปลุกเสกเป็นคาถา
เท่าไหร่จ๊ะ
ดูดซับดึงโชคนะครับ เขาเรียกว่าเบี้ยแก้นะครับเรียกว่าเป็นเบี้ยแก้
โอเค
เป็นหอยที่สวยงามนะครับ ลักษณะที่ ก็อายุยืนยาวนาน ชนิดนี้ก็เช่นกันครับหอยชนิดนี้นะก็อายุเห็นเล็กๆอย่างนี้ครับอายุยืนยาวนานซากที่อยู่นานเหมือนกันแต่วิธีการเก็บก็คือแช่น้ำนะครับแล้วถ้าเรามาทำสร้อยเป็นจี้เนี่ยครับเราก็จะทำเป็นแหวนได้เลยนะครับเป็นวงวงวงเงี้ยแล้วก็ใส่เป็นเม็ดๆนะครับ จะมีความสวยงามแต่ผมยังไม่ได้ทำเป็นแบบใส่เคลือบแก้วแล้วก็เจาะเป็นใส่ทองล้อมนะหรือใส่เงินล้อมนะครับอันนี้ก็จะมีความแดงเป็นธรรมชาติมีเอกลักษณ์นะครับถ้าใส่เป็นล้อมเต็มแขนเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้ก็คือเป็นอัญมณีรัตนชาติอย่างหนึ่งที่หาได้ยากนะครับ คือเขาจะมีสีดำสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลแล้วก็เท่าที่ผมเห็นนะครับมีสีดำสีน้ำตาล และก็สีแดงนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะ ที่โดดเด่นก็คือแดงบนแล้วก็แดงล่างครับส่วนที่แดง ผมก็คัดมาจากแดงบนอย่างแดงบนแล้วก็แดงล่างแต่ผมไม่คัดคือผมจะไม่เอาที่มีแดงบนและแดงล่าง ไม่มีแดงล่างนะครับ คือผมไล่คัดมานะคือผมใช้เวลาเก็บมาเนี่ยประมาณ3 ปีกว่านะครับ3 ปีช่วงที่ผมทำงานอยู่ชายหาดนะครับ และก็
แต่ละเม็ดจะลวดลายไม่เหมือนกัน
ผมจะมีของแถมให้กับสมาชิกนะครับคือ
ต่างกันเลย ก็จะเน้นสีแดง
เม็ดนี้นะครับหรือหินสวยงามเม็ดนี้นะครับนะสะท้อนแสงผมตรวจมาแล้วนะครับว่ามีค่าขึ้นระดับ9นะครับนะระดับ9อันนี้ผมแจกให้นะครับ
เป็นหลัก
ผมแถมให้ 3 อย่างเลยนะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นหมวก
<laughs> นะครับกับ350 บาทค่าส่งรวมกับนะครับคุ้มไหมครับนะ ถ้าใครคิดว่าคุ้มหรือว่าเป็นอะไรที่ว่าเฮ้ยโง่เง่าตัดสุดครับผมไม่ว่านะครับแล้วแต่ความคิดของคุณอันนี้ผมอยากให
มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน ถึงจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่เอกลักษณ์ไม่เหมือน
้ ด้วยใจด้วยให้คุณค่านะครับไม่ได้ว่าผมอยากจะแบบ
นะครับ
พอได้เงินแล้วมันคุ้มอะไรเงี้ยหาอะไรมาใส่ไม่ใช่นะครับ
ถ้าตัวจริงนี่เขาจะคม
อันนี้เป็นน้ำยาล้างเพชรนะครับ
คมมากนะครับ
เขาก็ไปล้างไปกัดให้มันใสสะอาดนะครับอันนี้ก็มีราคามากอยู่แล้ว เนี่ย อันเนี้ย ผมเนี่ยครับถ้าผมขายดิบนะเม็ดอย่างนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 50,000 ถึง 30,000 บาทนะครับขายดิบแบบไม่ต้องเจียอะไรผมตรวจแล้วคือผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ อย่างราคาที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับผมหรือว่าราคาสมาชิกนะครับผมขายอยู่ 30,000 บาทนะครับเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดนี้นะครับ นะเพราะผมไม่ได้หาแบบง่ายๆนะไม่ได้เจอแบบ ข้างถนนอยู่ดีๆก็เดินมาเจอนะครับผมไปหาแหล่งนะครับมีแหล่งที่หา นะครับ ทีนี้ อันเนี้ยผมก็มีแหล่งที่หาแต่ว่าผมหาได้ยากมากนะหาได้ยากมากกว่าจะหาเนี่ยตากแดดเดินไปตามชายหาดนะครับ นะ ก็ มันเป็นการสังเกตจากธรรมชาตินะครับอย่างคดต้นไม้ที่มันปูดกลมๆคุณเห็นไหมที่เขาไปขุดกันแล้วก็คิด มาทำเป็นของนำโชคนะครับไม่อันนั้นไม่ต้องปลูกเสกไม่ต้องอะไรเลยก็คือมีดีโดยธรรมชาติการที่เราเห็น สิ่งดีๆจากธรรมชาติถึงที่ธรรมชาติให้คุณค่าของเราเนี่ยครับ ก็มันเป็นการดึงดูดทรัพย์นะครับให้โชคให้ลาภให้ความให้เรามีโชคลาภเล็กๆน้อยๆทำอะไรที่มันคล่องไม่สะดุดนะครับถ้าบางทีเรา ได้ของไปแล้วเงี้ยอาจจะแบบ ทำแล้วก็เอ้ยทำไมยังไม่มันไม่ราบรื่นอย่างเงี้ยก็คืออย่าไปโทษของพวกนั้นนะครับเพราะบางทีนะกรรมหรือคำพูดวาจาเราหรือการกระทำอาจจะดูแบบไม่น่าเชื่อถือหรือว่า ดูแล้วยังไม่มั่นใจเขาอาจจะยังไม่ซื้อคุณหรือยังไม่ได้จ่ายนะครับยังสะดุดยังอะไรอยู่ คุณก็หาดูนะครับ แล้วพูดถึงเมื่อคืน ผมก็นึกขึ้นได้ว่า นอนแล้วก็มี นอนแล้วขึ้นเขาไปนะครับขึ้นเขาไปแล้วก็พักพวกก็ไปทำอะไรไปกับเพื่อนนะครับเป็นกลุ่มแล้วก็ทำอะไรไม่ดีแล้วช่วงนั้นผมก็นอนอยู่ในป่าคนเดียวผมแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีผีนะเข้ามา เหมือนเข้ามาอำเรานะครับผมก็พยายามลืมตาอยู่3ตื่นพยายามลืมตาเพราะรู้ว่า คือเรามีตาในความฝันเราจะเห็นผมก็ไม่ได้กลัวนะผมก็เอ้ยทำไมมันลุกลานเราอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วผมก็ นอนไม่หลับนะครับเดี๋ยวก็มาเปิดผ้าเรามั่งเหมือนมาแกล้งเราเหมือนมาลองเรา แกล้งเปิดเอ๊ะทำไมผมก็ ทำไมไม่ยอมไปสักทีอะไรเงี้ยก็คือแล้วก็จนเราต้องตื่นนะครับพอตื่นมาเสร็จ ก็จะนอนต่อเดี๋ยวเจ้านี่มากวนต่อเจ้านี่มากวนอีกแล้วยังไงก็ต้องมากวนเพราะรู้สึกว่าผมนอนหลับไป3 ครั้งแล้ว นอนไม่หลับไม่สบายใจ ทีนี้ผมก็เลย นึกขึ้นได้ผมมีหินอาเกตอยู่ก้อนหนึ่งนะครับก้อนสีเหลืองที่ผมเคยคุยโฆษณาอวดนักอวดหนาว่ามีดีกันสิ่งกันวิญญาณกันอะไรได้นะครับผมก็เลย เดี๋ยวนะครับผมหยิบมาให้ดู นะครับอาเกตเหลืองสีพระอาทิตย์นะครับลูกก้อนนี้เลย พอดีน้องเขาส่งมาจาก กาญจนบุรีนะครับนะตอนนี้เขาก็เลี้ยงนกอยู่แล้วผมหยิบมาเสร็จปุ๊บก็ยังเย็นอยู่เลยแล้วก็มาวางไว้ใต้หมอนแล้วผมก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับหลับไปนะครับ หลับไปก็ แล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับก็สบายนะครับหลับไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ทีนี้หลับไม่มีอะไรกวนเลยหลับสนิทหลับแบบ ยาวๆลึกๆเลยครับตื่นมาอีกทีก็10 โมง <laughs> คือวันหยุดนะครับก็แบบปกตินี่ จะหลับไม่จะหลับแล้วก็ตื่นมา 7-8 โมงครับอันนี้นี่หลับยาวเลยครับหลับยาวตื่นขึ้นมาอ้าว รู้สึกสบายโล่งโล่งหัวโล่งอะไรเลยไม่มีอะไรกวน ก็คิดดีก็คิดว่าจะเอาอยู่ไหมเอาอันนี้ก็เอาอยู่นะครับ สัมผัสด้วยตัวเองทดสอบด้วยตัวเองนะครับ คือเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่สบายใจกระวนกระวายใจจริงๆครับผมอันนี้เมื่อคืนนี้ผมเจอจริงๆนะเจอในความฝันนะครับกวนมากก่อกวนมากเลย <laughs> เหมือนมาลองนะ ทีแรกผมก็จะเอาไอ้ หินเลือดไก่มาแต่ผมว่าเอาอาเกตดีกว่าเพราะว่า อันเนี้ยป้องกันการเข้าลุกลานโจมตีนะครับป้องกันการโจมตีอย่างนะคือยามวิกาลยามดึกยามเผลอไผลนะครับ อันนี้พูดแล้วก็ขนลุก <laughs> นะผู้ติดตามเลยครับคือไม่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นการ พิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะก็คือเล่าประสบการณ์ให้ฟังไม่ได้ว่าความเชื่ออะไรนะครับ ก็หินแต่ละหินมันมีอำนาจมีพลังของเขาอยู่แล้วเพียงเรา เห็นคุณค่าเขาก่อนเห็นคุณค่าเห็นความสามารถเขาก่อน ก็อย่างเมื่อคืนก็มีครับมีน้องอยู่ขั้นหนึ่งก็ก่อนที่ผมจะนอนก็เขาก็บอกว่าหินเนี่ยบอกเลขได้นะครับเขาก็ถูกหวยเขาเล่นเขาซื้อหวยฮานอยนะเขาก็ถูกทุกงวดคือเขาจะซื้อตามเลยแบบ คือเขาเก็บหินมาหรือสะสมเป็นนักสะสมหินแล้วเขาก็ใช้กล้องถ่ายดูรูปว่าดูหินว่าออกเลขอะไรอันนี้ผมก็ออกเป็นเลข7ครับเลข7เห็นเป็นเลข7นะครับเนี่ยเป็นเลข7นะครับ นี่เลย นะ บางคนก็อาจจะเป็นเลข3ก็ได้นะ ผมเห็นเป็นเลข7นะครับ นี่ก็เป็นเลข5นะถ้าขึ้นตรงนี้ก็เป็นเลข7นะ7 5นี่0นะครับหรือ08นะครับ ดูดีๆครับ นะ นี่ก็ หินสามารถบอกเลขได้นะครับ ส่วนการจะซื้อเนี่ยมันก็มีเทคนิคการซื้อเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้การซื้อการพนันนะอันนี้เกี่ยวกับโชคลาภเลขเนี่ยผมก็เห็นตัวเลขบ่อยนะครับจากหินเนี่ยครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกนะครับเพราะผมไม่ซื้อไม่ค่อยเชื่อ แต่เพราะด้วยความมหัศจรรย์นะครับออกใกล้เคียงหรือออกตรงตลอดครับหนึ่งตัวนี้ตรงหนึ่งตัวนี้มาแน่นอนนะครับทีนี้เราก็จับคู่ <laughs> ถ้าเห็นเลขหนึ่งนะครับคุณก็ซื้อเลข1 2 3มีเทคนิคกัน4 5 6เรียงไปเลยนะครับ10ตัว10ตัวถ้าซื้อตัวละร้อยกับพัน <laughs> นะครับก็เสี่ยงดูเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ ฮานอยหรือหวยไทยนะครับแล้วก็ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเก็บสตุ้งเก็บสตังค์ซื้อวัตถุดีกว่านะครับซื้อเพชรซื้อเพชรไปต่อยอดดีกว่านะครับ เมื่อคืนนะครับก็หลับสบายหลับสบายเลยนะครับหลับสบายดีมากนะครับหินอาเกตขอบคุณครับที่ส่งหินอาเกตมาแล้วก็รู้สึกช่วยให้หลับนอนแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาจับหินดูนะครับโอ้รู้สึกอุ่นอุ่นร้อนนะครับอุ่นร้อนนะครับ คือนอนทับใต้หมอนนะครับตอนแรกเย็นพออยู่ใต้หมอนแล้วก็มีความรู้สึกเขา ให้พลังงานนะครับอบอุ่นนะครับแรกจับเย็นๆเย็บอยู่เลยนะครับกะว่ากลับนอนในใต้หมอนแล้วกำมือแล้ว ถ้าเข้ามาอีกนี่ฟันแน่นะครับเรา คือมีสติแล้วตั้งรับเลยนะครับผมคิดว่าผมกำหินอยู่ผมตั้งจิตในใจว่าผมมีหินอยู่ในมือนะครับผมจะเป็นเหมือนรูปอาวุธเนี้ยหรืออะไรสักอย่างถ้าเกิดเข้ามา จับผมอีกกวนผมอีกในความฝันนะครับผมมีสติพอนะครับที่ผมจะ ก้าวไปในความฝันว่าผมจะทำอะไรได้ต่อนะครับผมจะคว้าแล้วก็ทุบไปเลยนะ <laughs> ดูว่า จะรุนแรงหรือไม่รุนแรงคือผมตั้งใจงั้นแต่โชคดีที่เขาไม่มาต่อก็คือ หายแล้วหายเลยก็คือ คล้ายๆว่า ไม่มากวนเราแล้วก็คือเราหลับสนิทก็คือทุกอย่างก็จบปลอดภัย happy ending นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับที่ส่งมาครับเนี่ยอันนี้นะครับแล้วผมมาทำคลิปย้อนหลังจริงแล้วผมส่งไปแล้วล่ะนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ได้ไปนอนชื่นชมนะอันนี้สวยงามมากนะครับ นะแล้วก็ไปเจียได้นะครับตรวจได้นะครับผมจะลองตรวจให้ดูนะ ว่าขึ้นจริงไหมขึ้น9จริงไหมนะครับ นะผมจะตรวจให้ดู นะขึ้นนะครับจะช้าหน่อยเพราะนี่ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เจียนะครับ นะ ครับก่อนจากกันไปนะครับคลิปนี้นะครับการส่งพัสดุทางไปรษณีย์เซเว่นนะครับนะง่ายและสะดวกนะครับถ้าประหยัดที่สุดก็คือการใช้สาขานะครับที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็มันจะประหยัดถูกกว่านี้อีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับนะ ก็มันจะประหยัดครึ่งหนึ่งเลยแล้วคุณก็ส่งไปรษณีย์ ทางนั้นนะครับมาส่งไปที่สาขาที่ผมอยู่นะครับแล้วก็ใกล้บ้านผมแล้วพอส่งเสร็จผมก็จะไปรับ วัสดุที่นั่นนะครับนะประหยัดมากเลยครับ บ๊ายบายครับ